สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเล่มที่ยี่สิบเอ็ดตอนที่สิบหกคำประกาศจากจอมมารและเทพีการประชุมได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหลังจากการเข้าร่วมสงครามของฮินาตะและผู้กล้ามาซายุคิสถานที่ประชุมได้เปลี่ยนไปผู้เข้าร่วมประชุมเองก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันดากูริวสามพี่น้องและลูกชายของเขาไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยผู้ที่เข้าร่วมประชุมเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วก็คือฮินาตะและมาซายุคิที่วาร์ปมาจากอาณาจักรอินกราเซียการประชุมที่เกิดขึ้นในห้องที่ว่างเปล่าและข้อสรุปที่ได้จากคราวก่อนก็คือการจัดกองกำลังเข้าต่อต้านคริปติดที่ล่าสุดได้ออกมาจากประตูมิติของหอคอยสวรรค์หรือหอคอยผ่านฟ้าแล้วแม้ว่าฮินาตะกับมาซายุคิจะมาเข้าร่วมสงครามด้วยแต่ถึงกระนั้นกองกำลังก็ยังคงแข็งแกร่งไม่เพียงพออยู่ดีเมื่อพิจารณาความแข็งแกร่งของศัตรูตามที่เวลกินได้อธิบายสมาชิกที่จะเข้าร่วมในตอนนี้ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถต้านทานศัตรูได้หากศัตรูมีความแข็งแกร่งในระดับ A Class กองกำลังของเราก็ต้องมีผู้แข็งแกร่งระดับ A Class หรือไม่ก็ต้องมีความแข็งแกร่งที่มากกว่านั้นเช่นเดียวกันเหตุผลง่ายๆคือป้องกันการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นเวลกินบอกว่าคริปติดนั้นมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองที่สูงมากๆดังนั้นหากจะสู้แบบลดทอนพลังของมันลงเรื่อยๆแล้วค่อยจัดการทีหลังหรือวิธีการโจมตีแบบหมาหมูทำให้มันอ่อนแอลงนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากเอามากๆโชคดีที่การโจมตีของมันไม่ได้รุนแรงมากถึงขนาดนั้นเวลกินบอกเช่นนั้นเธอยังคงบอกอีกว่าหากรู้ว่าพวกมันเป็นอย่างไรโจมตีอย่างไรป้องกันอย่างไรทุกคนก็จะสามารถเอาชนะมันได้อย่างแน่นอนดังที่กล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่นคือความเห็นของเวลกินแต่อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของตระกูลมังกรที่แข็งแกร่งที่บอกการโจมตีไม่รุนแรงนั้นความจริงมันจะใช่แน่เหรออันที่จริงแล้วความแข็งแกร่งของคริปติดนั้นอันตรายมากกว่าที่เวลกินอธิบายออกมามากการลดทอนกำลังศัตรูนั้นเป็นเรื่องยากตามที่เธอบอกก็จริงแต่การโจมตีของคริปติดธรรมดาธรรมดาแค่เพียงทีเดียวหากระดับจอมมารโดนเข้าไปแล้วล่ะก็มีสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้เลยทีเดียวถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆก็คือคริปติดแต่ละตนมีความแข็งแกร่งเท่ากับคาลิปดิสเลยทีเดียวจากที่เคยเห็นคาลิปดิสมาเจ้านั้นจะมีอัตราการฟื้นฟูที่สูงมากๆแต่การโจมตีจะไม่โดดเด่นหาใช่ว่ามันไม่รุนแรงแค่ไม่โดดเด่นเท่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นคือคริปติดมีความคิดความอ่านปฏิภาณไหวพริบต่างจากคาลิปดิสที่ไร้สติเป็นแค่อสูรปีศาจตัวหนึ่งเท่านั้นอีกทั้งตอนนี้พวกมัน ยังมีกันเป็นฝูงคาดว่ามีสิ่งมีชีวิตพวกนี้ร่วมพันตัวที่บุกลุกเข้ามายังโลกใบนี้จากการประมาณการดังนั้นตอนนี้โลกจึงตกอยู่ในอันตรายจะวางกับดักมันก็ไม่ได้จะใช้กองทัพสวรรค์ล้อมพวกมันให้จนมุมเหมือนกับที่โอเปร่าทำก็ไม่ได้อีกตัวโอเปร่าเองก็ติดอยู่ในน้ำแข็งของเวลซาสยังไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรและจากเหตุผลที่ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลนั้นพวกเวลกินที่ทำการประชุมอยู่นี้จึงไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากจะพาผู้แข็งแกร่งพอที่จะสามารถรับมือกับพวกคริปติดออกไปต่อต้านพวกมันเท่านั้นเวลกินบอกว่าข้าได้ติดต่อไปยังคาลิกิลิโอและมานิสที่อยู่ที่จักรวรรดิแล้วร่างแยกอีกร่างของข้าที่อยู่ที่นั่นเองก็จะมาร่วมต่อต้านพวกมันเช่นเดียวกันแม้จักรวรรดิจะมีกำลังป้องกันลดลงแต่ก็ดีกว่าโลกที่แตกสลายพอเวลกินพูดเช่นนั้นมาซายุคิก็พยักหน้าเห็นด้วยตอนนี้มาซายุคิเองก็ยอมเปิดใจให้กับ ultimate skill ราชาแห่งวีรบุรุษของเขาแล้วเขาเลือกที่จะให้โชคชะตาตัดสินเขาตระหนักมาสักพักแล้วว่าผลของ skill นั้นส่งผลดีกับตนเองมากกว่าแม้จะยังคงรู้สึกว่านี่มันช่างขี้โกงชะมัดแต่นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมามัวคิดมากเราไม่ควรเสียเวลากับเรื่องแค่นี้มาซายุคิคิดว่าเหตุผลที่เราเข้ามาร่วมกองกำลังนี้ไม่ใช่เพียงแค่เพราะว่าตนเองเป็นผู้กล้าแต่หากเราไม่ทำอะไรเลยมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์หากจะรอดชีวิตไปแค่คนเดียวดังนั้นการเดิมพันนี้คือการที่จะสร้างความเป็นไปได้ให้กับทุกคนได้มีชีวิตรอดไปด้วยกันนี่แหละคือเหตุผลของตัวมาซายุคิที่เขาเลือกที่จะออกมาแนวหน้ามาซายุคิคิดแบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าเหตุผลจะเป็นยังไงมันก็ทำให้ทุกคนผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อมาซายุคิอยู่ที่นี่หากดูแค่ผลลัพธ์ของการกระทำของเขามาซายุคินั้นเป็นผู้กล้าอย่างไม่ต้องสงสัยฮินาตะเองก็เช่นกันเธอเองก็อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ตั้งแต่เธอได้รู้ว่าเกิดวิกฤตการณ์เช่นนี้ขึ้นเธอก็ตัดสินใจที่จะทิ้งชาติตะวันตกไว้ด้านหลังและรีบมาที่เกิดเหตุหรือลูเบเลียสทันทีเธออดทนมาตลอดตั้งแต่ได้ยินข่าวเรื่องการบุกโจมตีของดากูริวแต่วิกฤตการณ์ครั้งนี้มันต่างออกไปอีกทั้งเรื่องที่ริมุรุหายไปยังทำให้ฮินาตะสับสนอย่างมากเธอไม่เชื่อว่าริมุรุจะพ่ายแพ้เธอยังเชื่อว่าริมุรุยังมีชีวิตอยู่แม้จะอยู่ห่างไกลแต่แค่เธอเชื่อว่าเขายังอยู่ก็ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยแล้วตอนนี้ริมุรุมาช่วยไม่ได้ดังนั้นฮินาตะจึงคิดว่าเราไม่ควรจะทำตัวไร้เดียงสาอีกต่อไป เราไม่ควรคิดว่าเขาจะมาแก้ปัญหาให้กับเราได้ทุกเรื่องเขาไม่ได้เป็นคนที่จะต้องมาจัดการสิ่งต่างๆให้กับเราเสมอพอเป็นแบบนั้นฮินาตะจึงเลือกที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองฮินาตะคิดว่าฉันนำกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อมาต่อต้านศัตรูโดยทิ้งเหล่ากองกำลังที่มีพลังขั้นต่ำเพื่อปกป้องชาติตะวันตกเอาไว้หากเราไม่สามารถพึ่งพาริมุรุได้เราก็ต้องใช้กำลังทั้งหมดทำทุกอย่างให้เต็มที่ถ้าหากเราไม่สามารถปกป้องสถานที่ที่ให้เขากลับมาได้ถึงตอนนั้นเราจะต้องโดนเขาล้อแน่ๆฮินาตะคิดแบบนั้นด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดตอนนี้สีหน้าของเธอเย็นชามากกว่าปกติเธอได้สูญเสียความสงบไปเพียงเพราะสัมผัสได้ว่าริโมรุไม่อยู่ตอนนี้ฮินาตะเหมือนกับเข้าสู่โหมดหน้ายักษ์ที่เคยเป็นในอดีตคนที่รู้จักเธอในอดีตจะรู้กันดีว่ามันโหดเหี้ยมไร้ปาณีแค่ไหนซึ่งลูมินัสที่สัมผัสเรื่องนั้นได้ก็คิดว่าช่วยไม่ได้แล้วลูมินัสเองก็คิดเช่นเดียวกันกับฮินาตะและไม่กล้าตัดสินว่าริโมรุนั้นจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรเพราะหลังจากที่ริโมรุหายไปเธอถึงได้ตระหนักรู้ในที่สุดว่าทุกคนล้วนแล้วแต่พึ่งพาริโมรุทั้งสิ้นทุกคนพึ่งพาเขาจนเกินไปแต่อย่างไรก็ตามนี่มันไม่ใช่เวลามาคร่ำครวญการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อหาข้อตกลงว่าวิกฤตการณ์ในครั้งนี้จะประกาศให้กับทั่วโลกได้ทราบดีหรือไม่เนื่องจากกำลังที่จะต่อต้านศัตรูนั้นมีไม่มากพอดังนั้นทุกคนจึงอยากจะรวบรวมกองกำลังของผู้แข็งแกร่งที่มีอยู่ทั่วโลกลูมินัสบอกกับทุกคนในที่ประชุมว่าข้าเข้าใจว่าแต่ละประเทศนั้นมีความต้องการที่จะให้ผู้แข็งแกร่งอยู่คอยเฝ้าระวังประเทศของตนเองแต่มันจะมีประโยชน์อันใดเล่าหากโลกล่มสลายไปจนหมดลูมินัสให้เหตุผลเช่นนั้นนอกจากนั้นลูมินัสยังบอกว่าเธอไม่สนใจเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกมนุษย์เธอใส่ใจเฉพาะประชาชนของตนเองเท่านั้นและเธอไม่สนว่าจะมีผู้ศรัทธาตนเองมากขึ้นหรือน้อยลงก็ตามเพราะหายนะในตอนนี้นั้นมันแตกต่างออกไปหายนะในครั้งนี้เกิดขึ้นผ่านหอผ่านฟ้าหรือหอคอยสวรรค์เหล่าคริปติดจะเป็นศัตรูกับสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบหากปล่อยพวกมันเอาไว้ก็ไม่สามารถรับประกันความอยู่รอดของมนุษยชาติได้ดังนั้นการต่อต้านศัตรูควรจะต้องเกิดขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูลุกลามไปถึงอาณาเขตของมนุษย์ได้เธอเชื่อว่าหากรวบรวมกำลังรบที่แข็งแกร่งที่มีทั้งหมดมาไว้ที่แนวหน้าซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาจะสามารถต่อต้านศัตรูให้รู้ผลแพ้ชนะกันตั้งแต่เริ่มได้เลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามเธอจะไม่ยอมให้ผู้อ่อนแอออกมาที่แนวหน้าเป็นอันขาดเพราะเป็นที่แน่นอนว่าพวกเขาคงไม่สามารถต่อต้านศัตรูได้ นั่นคือข้อเสนอของลูมินัส ซึ่งก็ไม่มีใครโต้แย้งความคิดเห็นนั้นของเธอ แต่ทุกอย่างก็คงไม่เป็นไป แค่ตามคำพูดที่สวยหรูแบบนั้น เพียงอย่างเดียว พวกเขาจะต้องหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แล้วท่านลูมินัสจะทำยังไงกันล่ะ ฮินาตากล่าวถาม ซึ่งลูมินัสก็ตอบตามตรงเลยว่า ประกาศบอกแจ้งแก่ทุกประเทศเถอะ ลูมินัสบอกเช่นนั้น เธอบอกว่าควรจะประกาศต่อประเทศต่างๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เธอรู้ดีว่าหากบอกไปทั่วทั้งโลกนั้นอาจจะตกอยู่ในความหวาดกลัว และนั่นอาจจะนำพาบางประเทศไปสู่การก่อจลาจลก็เป็นได้ แต่ลูมินัสก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลย เธอบอกว่าหากพวกคนเหล่านั้นจะลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน เพียงเพราะไม่เชื่อในตัวของพวกเรา ก็ปล่อยให้พวกมันมาสู้เองเถอะ แม้นั่นจะเป็นถ้อยคำที่รุนแรง แต่นั่นก็คือความเป็นจริง ถึงที่สุดหากไม่มีปัญญาที่จะปกป้องชาติของตัวเองได้ ก็ไม่สมควรเข้ามาก่อกวนปั่นป่วน หากไร้พลังก็ควรจะรอดูอยู่เฉยๆ รอให้เราผู้พิทักษ์ปกป้องประเทศ หรือปกป้องโลกให้สำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ในความเป็นจริงแล้วจิตใจของมนุษย์นั้นอ่อนแอ พวกเขาน่าจะพ่ายแพ้ต่อความหวาดกลัว และความวิตกกังวล ฝูงชนนั้นจะลุกฮือ การก่อจลาจลจะมีขึ้นอย่างแน่นอน ลูมินัสตระหนักได้ถึงเรื่องนั้นดี แต่หากไม่รวบรวมคนที่มีฝีมือ โอกาสชนะของพวกเขาก็จะมีน้อยมากๆ ลูมินัสยังคงยืนยันคำเดิมว่า เราต้องรวบรวมคนมีฝีมือให้มากที่สุด วิธีนี้เท่านั้นที่จะเป็นประโยชน์ต่อเรา ตามมาด้วยฮินาตะที่บอกว่าข้าเห็นด้วย แม้จะเป็นเรื่องที่ลำบากใจในเรื่องการประกาศให้กับโลกได้รับรู้ แต่เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว หากพวกเขาจะก่อจลาจลก็ปล่อยให้ทำไป ฮินาตะเห็นด้วยเช่นนั้น และแล้วความคิดเห็นของลูมินัสก็ถูกอนุมัติ โดยที่จะทำการประกาศให้โลกได้รับรู้ถึงวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น และทำการรวบรวมผู้แข็งแกร่งมายังอาณาจักรลูเบเลียส เพื่อต่อต้านเผ่าคริปติด จะอย่างไรก็ตาม นี่คือการประกาศฉุกเฉิน ซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ประกาศนั้นก็คือลูมินัสที่ต้องกล่าวสุนทรพจน์ในทันที โดยปกติหากจะทำเช่นนี้จะต้องแจ้งให้แก่ทุกประเทศได้รับทราบไว้ก่อน ทว่าครั้งนี้เป็นเหตุฉุกเฉิน การประกาศนี้จึงไม่ได้ถูกรายงานไปยังประเทศใดๆในโลกเลย ด้วยเหตุนี้การประกาศของลูมินัสจึงได้เริ่มต้นขึ้นโดยไม่มีผู้ใดได้รู้ล่วงหน้ามาก่อน ภาพของลูมินัสถูกฉายขึ้นมาบนท้องฟ้าของแต่ละประเทศพร้อมกันทั่วทั้งโลก เหล่าผู้คนที่มองขึ้นไปต่างก็รู้สึกประหลาดใจกับภาพที่เห็น ในตอนนั้นลูมินัสก็เริ่มกล่าวออกมาโดยไม่สนใจอะไรแล้ว จงฟัง นามของข้าคือลูมินัสวาเลนไทน์ข้าคือจอมมารและเทพีแห่งศาสนาลูมินัสผู้ปกครองอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสคำกล่าวที่คาดไม่ถึงดังก้องออกมามันยากมากที่เหล่าผู้คนจะเข้าใจได้ในทันทีเป็นเรื่องที่เกินจะจินตนาการของมนุษยชาติผู้คนที่ได้ยินต่างตกอยู่ภายใต้ความสับสนผู้คนต่างตกตะลึงตั้งแต่ประโยคแรกที่ลูมินัสได้ประกาศออกมาแม้แต่เหล่าศาสนิกชนของศาสนาลูมินัสเองก็ต่างงงงวยกับคำประกาศนั้นพวกเขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่พวกตนเผยแผ่ศาสนาแทบเป็นแทบตายแต่เจ้าของลัทธิกลับมาโป๊ะแตกซะเองแบบนี้มันก็แย่นะสิแต่ก่อนที่ทุกคนจะทำความเข้าใจได้ลูมินัสก็ทิ้งบอมลูกถัดไปลงมาทันทีเธอบอกว่าไม่มีเวลาที่จะมาตื่นตระหนกแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นข้าจะสรุปโดยรวมในทันทีขณะนี้โลกตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องเหล่าผู้คนของข้าและผู้นับถือในพระเจ้าในฐานะผู้นำของศาสนาและยิ่งไปกว่านั้นข้าขอสาบานในฐานะจอมมารข้าจะสู้อย่างสุดความสามารถด้วยความภาคภูมิใจของหนึ่งในจอมมารออกตาแกมเช่นเดียวกับจอมมารตนอื่นๆลูมินัสทิ้งระเบิดลูกถัดไปเช่นนั้นโดยไม่แสดงรอยยิ้มออกมาเลยแม้แต่น้อยคำพูดของเธอนั้นรุนแรงราวกับว่าเธอเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้ซะเองทว่าความเป็นจริงผู้คนในประเทศต่างๆกลับนิ่งสงบฟังคำประกาศของเธออย่างตื่นตาตื่นใจสุดขีดสาวสวยที่อยู่บนท้องฟ้านั้นไม่มีท่าทีว่าจะโกหกพวกตนเลยแม้แต่น้อยเหล่าผู้คนต่างคิดว่าความงามของเธอผู้นั้นสามารถที่จะถูกเรียกได้ว่าเทพธิดาตามที่เธอบอกจริงๆและความงามนั้นสามารถดึงดูดผู้คนได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีใครสงสัยเลยสักนิดว่าสิ่งที่ลูมินัสพูดออกมานั้นเป็นเรื่องโกหกลูมินัสยังคงประกาศต่อไปว่าไม่มีประโยชน์ที่จะวิ่งหนีจากวิกฤตการณ์นี้เราไม่มีทางเลือกนอกจากจะลุกขึ้นสู้เพราะหากเราแพ้สุดท้ายโลกก็จะต้องล่มสลายในที่สุดข้าในฐานะจอมมารจะไม่มีวันหันหลังให้แก่ศัตรูและไม่ใช่เพียงแค่ข้าเท่านั้นพอลูมินัสพูดถึงตรงนั้นภาพที่ฉายใบหน้าของลูมินัสอยู่ก็เริ่มหมุนไปเรื่อยๆจากภาพของลูมินัสก็เปลี่ยนเป็นภาพของปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นอันติมานักบุญฮินาตะผู้กล้าประกายแสงมาซายุคิและตระกูลมังกรเวลกินลูมินัสเองก็พูดต่อว่าภาพที่ถูกใช้อยู่ในขณะนี้คือเหล่าผู้คนที่จะร่วมสู้กับข้าเพื่อต่อต้านศัตรูพวกเขาคือเหล่าพวกพ้องที่จะเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์โลกร่วมกันกับข้าพอได้ยินได้เห็นแบบนั้นมนุษยชาติต่างก็รู้ได้ทันทีว่านี่เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอาณาจักรอินกราเซียที่เพิ่งได้เห็นปาฏิหาริย์ของมาซายุคิไปเมื่อไม่นานมานี้ รูปลักษณ์ที่งดงามของมาซายุคิเป็นที่จดจำของผู้คนทุกคนเหล่าผู้ที่อยู่ในอาณาจักรอินกราเซียไม่มีข้อกังขาในทุกๆเรื่องที่มาซายุคิทำอีกอย่างชื่อของเวลกินยังมีความหมายเป็นอย่างมากต่อเหล่าผู้นำที่เคยเห็นรูปลักษณ์ของเธอในงานประชุมมันยิ่งตอกย้ำให้พวกเขารู้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันแย่แค่ไหนส่วนอันติมานั้นความน่ารักน่าเอ็นดูของเธอก็สามารถดึงดูดแฟนๆเหล่าโอตะต่างโลกได้เป็นอย่างดีตอกย้ำด้วยนักบุญฮินาตะผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่มวลมนุษย์นี้ด้วยตัวตนทั้งหมดที่ว่ามาทำให้ทั้งโลกเชื่อในคำประกาศนั้นทันทีสุดท้ายก็คือความคิดที่บอกว่าแม้แต่เทพเจ้าแห่งแสงสว่างอย่างเทพีลูมินัสยังจะเข้าร่วมสงครามดังนั้นทุกคนจึงเชื่อว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วในตอนที่ทุกคนคิดแบบนั้นลูมินัสก็พูดต่อราวกับรู้จิตใจของทุกคนเธอบอกว่าถึงกระนั้นกำลังรบของเราก็ยังมีไม่เพียงพอเราต้องการนักสู้ผู้แข็งแกร่งและกล้าหาญหากพวกเจ้าจะหนีจงตระหนักว่าอนาคตจะไม่มีแต่หากเราผ่านมันไปได้คนที่ไม่ได้เข้าร่วมคงจะไม่สามารถอยู่อย่างภาคภูมิใจได้ในอนาคตดังนั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าจะแสดงความกล้าหาญออกมาลูมินัสประกาศออกมาเช่นนั้นและคำพูดนั้นของเธอก็ส่งผลเกินคาดเพราะผู้ชมทั่วทั้งโลกต่างหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของลูมินัสมีทั้งผู้ที่เลือกเพราะชื่นชอบอันติมาเลือกเพราะชื่นชอบฮินาตะเลือกเพราะเชียร์รอยยิ้มของมาซายุคิเลือกเพราะความหวาดกลัวที่มีต่อเวลกินการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาส่งผลมาจากรูปเคารพของพวกเขาทั้งหมดที่ถูกมองในมุมต่างๆการถ่ายทอดสดนี้จึงถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีในแง่หนึ่งเพราะนั่นทำให้ทุกคนมีความหวังมากยิ่งขึ้นแทนที่จะเป็นความสิ้นหวังเอาดีๆเราผู้คนคงจะรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตชั้นยอดมารวมตัวกันในไลฟ์สดนี้ราวกับว่าพวกเขากำลังจะสร้างตำนานบทใหม่ในสถานการณ์ที่โลกใกล้จะล่มสลายนี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดสำหรับผู้ที่รู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนผู้ที่ไม่รู้สถานการณ์และไม่ทราบถึงลักษณะของภัยคุกคามพวกเขาคงคิดแค่ว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจที่บุคคลชั้นยอดมารวมตัวกันแบบนี้และแล้วสุนทรพจน์ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงตอนสุดท้ายลูมินัสประกาศว่าจงฟังเถิดเหล่าผู้นำทั้งหลายพวกเจ้ายิ่งใหญ่ได้เพราะประชาชนพวกเจ้าเป็นขุนนางเป็นกษัตริย์ได้ก็เพราะประชาชนดังนั้นพวกเจ้าจะทิ้งพวกเขาไปไม่ได้พวกเจ้าจงนำประชาชนของเจ้าในช่วงวิกฤตการณ์นี้จงยืนหยัดขึ้นจงเข้มแข็งและอย่าตื่นตระหนกหากเจ้าไม่รู้สิ่งใดที่แท้จริงก็จงหลีกทางให้แก่ผู้ที่พยายามดิ้นรนเพื่อมีชีวิตอยู่สุดท้ายเหล่าผู้คนที่แข็งแกร่งทั้งหลายเจ้าจงอย่าทิ้งชีวิตให้สูญเปล่าหากไม่มีที่ที่จะตายแล้วล่ะก็ จงมอบชีวิตนั้นให้แก่ข้าแล้วข้าจะมอบชัยชนะนั้นให้แก่พวกเจ้าเองด้วยคำพูดสุดท้ายเช่นนั้นของลูมินัสทำให้ทั่วทั้งโลกกูร้องคำรามออกมาคนทุกคนเมืองทุกเมืองประเทศทุกประเทศมุ่งสู่ชัยชนะที่จะถูกบันทึกและส่งต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานเป็นการประกาศให้ทุกคนมีสติมีพลังและมีความกล้าชาวโลกเองก็ตอบรับถึงความมุ่งมั่นที่ส่งมาทุกคนต่างกูร้องชัยชนะของโลกชัยชนะของเราประโยคนี้ดังก้องไปทั่วทั้งโลกมีเสียงเชียร์ดังขึ้นจากทั่วทุกมุมโลกอย่างบ้าคลั่งทั่วทั้งโลกเกิดความสามัคคีขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนชัยชนะของโลกชัยชนะของเราประโยคนี้จะถูกส่งต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานและในขณะที่อะดรีนาลีนของประชาชนกำลังพุ่งสูงปรี๊ดเช่นนั้นเราผู้นำประเทศแต่ละประเทศก็จัดการประชุมขึ้นเพื่อหารืออย่างเร่งด่วนโดยทุกประเทศเลือกที่จะส่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดไปสู่แนวหน้าและผู้ที่แข็งแกร่งรองลงมาจะถูกส่งไปเป็นกำลังเสริมโดยเชื่อว่าชัยชนะของโลกคือชัยชนะของเราแล้วก็จบตอนที่สิบหกของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเล่มที่ยี่สิบเอ็ดหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย